อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเป็นอารยธรรมในยุคสำริด ถือกำเนิดขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุในประเทศอินเดียและปากีสถานในปัจจุบัน ถือเป็นอารยธรรมยุคแรกๆของโลก ซึ่งนักโบราณคดีเรียกว่ายุคฮารัปปัน วัฒนธรรมเก่าสุดเริ่มจาก 1. เมืองอัมรี บริเวณปากแม่น้ำสินธุ อายุ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล พบเครื่องปั้นดินเผาระบายสี คล้ายของเมโสโปเตเมีย 2. เมืองฮารัปปา และโมเฮนโจ ดาโร อายุ 2,600 ปีถึง 1,900 ปีก่อนคริสตกาล 3. เมืองชุคา และจันหูดาโร อายุ 1,000 ถึง 500 ปีก่อนคริสตกาล อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ มีเมืองสำคัญที่ได้รับการขุดค้นแล้วสองแห่งคือ เมืองฮารัปปา และเมืองโมเฮนโจดาโร ทั้งสองเมืองมีอารยธรรมที่เหมือนกันทุกประการ แม้ห่างกัน 350 ไมล์ หรือ 600 กิโลเมตร จัดเป็นสมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์อินเดีย เพราะพบจารึกจำนวนมาก แต่ยังไม่มีผู้ใดอ่านออก จนกระทั่งหลังการขุดค้นทางโบราณคดีในแถบลุ่มแม่น้ำสินธุ ซึ่งเริ่มต้นในปีคริสตศักราช 1924 แล้วจึงพบว่าได้มีร่องรอยของความเจริญปรากฏก่อนหน้าการเข้ามาของอารยัน ซึ่งในปัจจุบันรู้จักกันดีว่าเป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ หรือวัฒนธรรมฮารัปปา ซึ่งเรียกชื่อตามเมืองฮารัปปา ที่เป็นแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ หากจะเปรียบกับอารยธรรมสำคัญสำคัญในแหล่งอื่นของโลกแล้ว อาจกล่าวได้ว่าเรามีความรู้น้อยมาก เช่น เมื่อเปรียบเทียบความรู้ที่เรามีต่ออียิปต์ หรืออารยธรรมร่วมสมัยอื่นทั้งนี้ก็เพราะว่าเราไม่มีหลักฐานที่เป็นตัวเขียน หรือกล่าวโดยย่อก็คือ อารยธรรมนี้ไม่มีตัวอักษร นักโบราณคดีพบสัญลักษณ์บางอย่างปรากฏอยู่บนโบราณวัตถุ ที่เรียกว่า ตราหินสบู่ แต่ไม่สามารถตีความสัญลักษณ์เหล่านั้นได้ การเมืองเศรษฐกิจและสังคมในอารยธรรมสินธุ เศรษฐกิจมีการเกษตรกรรมเป็นพื้นฐาน โดยชนบทที่อยู่รอบๆเมืองเป็นแหล่งผลิตอาหาร เทคโนโลยีในการผลิตคงเจริญพอควร จึงสามารถผลิตอาหารได้มากพอที่จะเลี้ยงประชาชนได้เมือง ได้แก่ กลุ่มผู้ปกครอง พ่อค้า และช่างฝีมือ ซึ่งไม่ได้ทำการผลิตอาหารด้วยตนเอง จากการขุดพบซากอาคารขนาดใหญ่ยกพื้นกันน้ำท่วม ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นฉางข้าว ที่กลุ่มผู้ปกครองใช้เป็นที่เก็บข้าวโพด ที่ได้มาจากการเก็บภาษีจากชาวนา แสดงว่ามีผลผลิตส่วนเกินจำนวนมาก นอกจากข้าวโพดแล้วยังมีการเพาะปลูกข้าวสาลี ถั่วงา และยังปลูกผ้าฝ้ายเพื่อทอผ้าฝ้าย
कहना चाहूं भी तो तुमसे क्या
นอกจากการเกษตรกรรมแล้ว การค้าขายทั้งภายในเมืองและการค้าขายกับต่างแดนก็คงเจริญมาก การค้ากับต่างแดนกระทำอย่างกว้างขวางเพราะพบโบราณวัตถุซึ่งมีที่มาจากต่างแดนมากมายหลายชนิด หินสีต่างๆและหอยสังข์จากอินเดียใต้ เงินและอัญมณีจากเปอร์เซียและอัฟกานิสถาน ทองแดงอาจจะมาจากราชสถานหรือไม่ก็เปอร์เซีย หยกจากทิเบตหรือเอเชียกลาง นอกจากนี้ยังมีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับเมโสโปเตเมีย ดังจะเห็นได้จากโบราณวัตถุที่ขุดพบในดินแดนของกันและกัน การค้าต่างแดนนี้คงจะมีทั้งทางบกและทางทะเล โดยหลักฐานเกี่ยวกับการค้าทางทะเลเห็นได้จากการขุดพบเมืองท่าและรูปแกะสลักเป็นลวดลายรูปเรือ
कहना चाहूं भी तो तुमसे क्या कहूं।
สังคมของอารยธรรมสินธุประกอบด้วยคนสองชั้นใหญ่ๆ คือชนชั้นปกครองและประชาชน จากการพบป้อมปราการขนาดใหญ่ ภายในป้อมปราการนี้มีสระอาบน้ำสาธารณะซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา ทำให้สันนิษฐานว่าภายในป้อมปราการนี้คงเป็นที่อยู่ของพระหรือนักบวชซึ่งเป็นชนชั้นปกครอง ส่วนบ้านเรือนทั่วไปสร้างด้วยอิฐมีเนื้อที่เท่าๆกันคือประมาณ 30 ตารางฟุต แสดงว่าประชาชนที่อยู่ในเมืองมีฐานะใกล้เคียงกันและมีชีวิตความเป็นอยู่ในบ้านแบบสบาย ในบรรดาประชาชนเหล่านี้มีบางครอบครัวมีฐานะมั่นคงมาก เห็นได้จากบ้านจำนวนหนึ่งที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษและประดับด้วยทองคำ เงิน ตลอดจนอัญมณีต่างๆ สำหรับเกษตรกรในเขตชนบทรอบๆเมืองไม่พบหลักฐานว่ามีความเป็นอยู่อย่างไร การเมืองการปกครองของอารยธรรมสินธุสันนิษฐานได้จากโบราณสถาน โบราณวัตถุ รูปแกะสลักหินเป็นชายมีเครา มีแถบคาดศีรษะประดับตาบนหน้าผาก ทอดสายตาลงต่ำ และห่มผ้าเฉียงไหล่ ลวดลายดอกไม้สามกลีบ อันเป็นเครื่องหมายของความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพบทั่วไปในอารยธรรมสินธุยุคนั้น ทั้งในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย เชื่อกันว่าเป็นรูปกษัตริย์หรือนักบวชซึ่งมีอำนาจสูงสุด กษัตริย์หรือนักบวชนี้คงมีอำนาจมากและมีการจัดการปกครองอย่างมีประสิทธิภาพ จึงสามารถเก็บภาษีผลผลิตจากหมู่บ้านรอบๆเมืองมาไว้ในฉางขนาดใหญ่ และสามารถดูแลการสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆ ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทำให้ผังเมืองอยู่ในสภาพดีเยี่ยมเป็นเวลายาวนานได้